ว่าด้วยเรื่องนิทานอีสปกบกับหนูหนูแก่ตัวนึงเดินทางร้อนแรงมากเลยมากเลยจนถึงลำธารโมตำตาลข้ามไปอีกฝั่งน้องก็เลยไปหาขอความกรุณากับกบนะแล้วก็ให้กบช่วยพาข้ามลำธารหน่อยกบก็เหลือบตามองแล้วก็ปฏิเสธออกไปว่าโธ่ฉันกบตัวเล็กนิดพอๆกับท่านแรงจะแผ่ฉันข้ามไปได้ยังไงล่ะแต่หนูไม่ยอมบอกว่าถ้าไม่พาข้ามนะก็จะไม่บอกคนอื่นๆนะว่ากบใจดำ กบเกิดความกลัวขึ้นมาก็เลยจำยอมให้หนูเอาเท้าผูกกับเท้าของตนแล้วก็พาว่ายน้ำเต็มเต็มไป ว่ายไปเรื่อยๆจนถึงครึ่งทางกบก็หมดแรงเหนื่อยแล้วว่ายช้าลงช้าลงเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมาจากไหนก็ไม่รู้ว่าว่ายเห็นพอดีเลยโฉบแล้วมากินทั้งสองตัวสรุปแล้วไปไม่ถึงฝั่งทั้งสอง ตายคู่ไปเลยกบกับหนูนิทานเรื่องนี้เขาสอนให้รู้นะว่าการช่วยเหลือคนอื่นต้องดูตัวเองด้วยนะกำลังตัวเองไหวหรือเปล่าใช่ไหมล่ะถ้าไม่ไหวก็ดูเฉยๆนะคะให้เขาไปขอความช่วยเหลือกับคนอื่นไป